ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรัก และก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม ARK Mobile ในหมวดลูกหมีระดับ Brutal ก็สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาเปลี่ยนสีผมตัวละครนะครับน้องรักของพี่เอาละครับ ก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีผมตัวละครและทำบัคสีให้กับเจ้าแรปเตอร์ของพี่การนะครับนี่เลยตัวนี้เลย ก็พี่การ step แรกนะครับพี่การแอบไปทำไว้นะครับก็คือได้หน้าท้องสีแดงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากนี้นะครับพี่การก็จะมาทำบัคที่ลำตัวนะครับไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะเดี๋ยวก็ต้องไปลุ้นกันในคลิปนะครับน้องรักของพี่ แต่ก่อนจะไปทำสีบัคพี่การก็จะมาทำสีตัวละครให้กับน้องๆได้รับชมกันก่อนนะครับวิธีการทำบัคสีตัวละครนะครับก็ประมาณนี้ครับน้องรักของพี่หนึ่งสิ่งที่เราต้องมีนะครับนั่นก็คือลูกอม ลูกอมหาได้จากไหนก็หาได้จากใน shop นะครับโดยใช้ Amber ซื้อจากใน shop ตรงนี้เลย เห็นไหมครับจะมีราคา 1 เม็ดราคา5 Amber นะครับหรือจะซื้อแบบ 10 เม็ดในราคา 40 Amber ก็ได้นะครับถ้าให้พี่การแนะนำก็ซื้อมาแบบ 40 เลยนะครับนี่เลย หลังจากที่น้องๆซื้อมานะครับก็ให้น้องๆกดกินลูกอมเลยนะครับน้องรักของพี่ในการกินลูกอมแต่ละครั้งของตัวละครของเรา จะมีสถานะเกิดขึ้นกับตัวเราอยู่ประมาณ 2 สถานะที่เป็นสถานะ ผิดปกตินะครับนั่นก็คือไข่นะครับเมื่อกินลูกอมไปแล้วตัวละครจะไข่ออกมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งสถานะเมื่อกินลูกอมไปแล้วนะครับ ตัวละครของเราจะมึนเมานั่นเองภาพหน้าจอของเราก็จะกลายเป็นสีรุ้งเอาละจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะครับน้องรักพี่เรามาเริ่มกินลูกอมมาครั้งแรกก่อนเลยนี่นะครับปุ๊บ อันนี้สีเปลี่ยนนะครับเห็นเปล่าตอนนี้ตัวละครของพี่การก็มีการเปลี่ยนแปลงสีแล้วดูดวงตาสีม่วงอำมหิตเหลือเกินผมสีเขียวแก่นะครับน้องรักของพี่ถ้าน้องๆไม่ถูกใจในสีผมนี้หรือสีผิวให้น้องๆกดกินลูกอมอีกหนึ่งครั้งคราวนี้มึนฮะอันเนี้ยคือเราติดสถานะเรียบร้อยตัวละครก็จะอยู่ในสีผิวเดิมนะครับนี่แบบนี้เลยถ้าอยากหายแบบไวๆก็อัดไปอีก1เม็ดเลยครับนี่สถานะใหม่เกิดออกมาแล้วก็คือนี่ไข่ออกนะครับน้องรักของพี่อันนี้เราก็จะเสียลูกอมฟรีนะแต่ย้ำก่อนนะครับก่อนจะซื้อลูกอมมากินแนะนำให้ save ก่อนนะครับหากได้สีไม่ถูกใจเราก็แค่ re-save ทิ้งแล้วก็กดกินใหม่อีกรอบนะครับจะประหยัดกว่านะโอเคลองกินไปอีกหนึ่งครั้งครับรอบนี้เหมือนสีจะเปลี่ยนนะเห็นไหมรอบนี้ตัวละครของพี่การนะครับกลายเป็นตัวละครสีม่วงที่มีผมเป็นผมสี เหมือนผมจะเป็นผมสีใสๆด้วยนะเนี่ยเหมือนผมพี่มันจะออกเป็นสีน้ำเงินใสๆนะครับไม่สวย อ่ะไข่ออกนะครับรอบนี้กินแบบรัวๆเลยดูซิจะได้สีที่สวยๆมาอวดน้องๆหรือเปล่าตอนนี้ก็ได้เป็นตัวละครตัวสีน้ำเงินเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับตัวละครตัวสีม่วงนะครับนี่เลยสีม่วงดวงตาสีฟ้านะครับแล้วก็มีผมสีน้ำเงินอมเข้มนะครับน้องรักของพี่เอาล่ะถ้าเกิดยังไม่ถูกใจหรือว่าไม่ชอบก็เหมือนเดิมนะครับกดกินลูกอมใหม่หรือจะกดรีเลยก็ได้รอบนี้ตัวละครมีผมสีน้ำเงินลำตัวเป็นสีเขียวเหมือนกับเดอะฮักเลยดูดวงตาดีเขียวปิดนี่มันเดอะฮักชัดๆถ้ากล้ามใหญ่นี่ใช่เลยนี่นะครับประมาณนี้นะครับน้องรักของพี่เอาล่ะลองกินอีกนะครับเพราะพี่การอยากได้สีใหม่ๆรอบนี้นะครับติดสถานะไข่ออกกินอีกไข่ออกโอ้โห10 เม็ดไม่ได้สีสวยเลย นี่นะครับ ถ้าเกิดกินแล้วสีมันไม่สวยไม่ถูกใจนะครับ ก็ให้น้องๆกดรีนะครับ แบบนี้เลยปึ๊บ รีออกไปเลยนะครับ น้องรักของพี่ ชเวฟ นี่สอนบักสีตัวละครนะครับ นี่คือข้อดีของการ save เกมนะครับ เราสามารถรีหาสีที่เราถูกใจได้ ชอบสีไหนก็กินลูกอมไปให้ถูกใจกับสีที่น้องๆเลือก เท่านั้นเองครับน้องรักของพี่ ถ้าไม่ถูกใจไม่อยากเปลืองลูกอมฟรีก็แค่กดรีใหม่เนาะวิธีนี้นะครับเราก็จะใช้ได้แบบชิวๆเลยโอเค เดี๋ยวพี่จะมาหาสีผมให้ถูกใจก่อน โอ้ยโอเค สีผมถูกใจต้องซื้อ amber มากินก่อน ไม่ใช่ amber สิซื้อลูกอมมากินก่อนครับ น้องรักของพี่เอาละซื้อมาอีกครับ ดูซิพี่การจะได้สีที่พี่การคิดว่ามันโอเคหรือเปล่า ชึบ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 ลูกอมอยู่ไหน กินไปแล้วครับ ลูกแรก ปุ๊บโอ้โหตัวสีชมพู ผมสีน้ำเงิน ว้าว อันนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยสีคมชัดเลย ดวงตาก็เป็นสีม่วงประกายชมพูนะครับ น้องรักของพี่ โอ้ถ้าเป็นตัวปัจจุบันไม่เท่เท่าไหร่โอเค กินต่อครับ รอบนี้ผมสีเขียวตัวสีออกส้มๆไม่เอาฮะ รอบนี้ผมสีม่วงตัวออกเขียวแก่ รอบนี้เมาแล้ว ติดสถานะเมาเรียบร้อยนะครับ รอบนี้กินซ้ำไปอีกครับน้องรักของพี่ปึ๊บ เท่าไหร่เอ่ย อ่ะหายครับล้างสถานะไปเรียบร้อยปึ๊บอุ้ยตัวน้ำเงิน ผมน้ำตาล นี่แหละครับคือเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ ถ้าน้องไม่ชอบสีผิว เราสามารถเปลี่ยนไปเป็นสีปกติ แต่ว่าเราสีผมเราจะไม่เปลี่ยน เราก็สามารถทำได้นะครับน้องรักของพี่ ง่ายๆนะครับโอ้ไข่อ่อยแยะ เฮ้ยเหมือนสีเปลี่ยน นี่สีเปลี่ยน ผมนะครับก็จะกลายเป็นสีชมพู แบบนี้เลยนะครับ น้องรักของพี่ เอาละถ้าหากน้องๆแบบว่า ได้สีผมสมมุติว่าน้องๆชอบสีผมสีนี้นะครับ สีชมพูเนี่ย ถ้าน้องๆแบบชอบสีผมแบบนี้แล้ว แต่น้องไม่ชอบสีผิว อยากได้สีผิวแบบมนุษย์ธรรมดา ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันครับ น้องรักของพี่ เพียงแค่น้องๆกดไปที่กระเป๋านะครับ กดไปที่ amber แต่อันนี้จะแพงหน่อยนะ นี่เลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก นี่ก็คือการเปลี่ยนรูปลักษณ์ตัวละครนะครับ จะขายอยู่ในราคา 200 amber เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อน นี่นะครับ ราคา 200 amber ให้น้องๆนะครับ กดซื้อมาเลย ถ้าน้องๆอยากจะเปลี่ยนผิวตัวละครให้เป็นผิวปกติ สามารถเปลี่ยนเพศได้ด้วยนะครับ อันนี้ <coughs> เมื่อกดไปที่กระเป๋า ปึ๊บกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด use เลยนะครับปึ๊บ โอเค เฮ้ยพี่ติดสถานะเมามันเปลี่ยนไม่ได้หรอ อ้าวเวรกรรมน้องรักของพี่ สงสัยจะติดสถานะเมานะครับ มันเลยยังเปลี่ยนไม่ได้ อ๋อไม่ใช่หนูเลือดไม่ฟู อาหารไม่เต็ม อ๋อ ใช่ป่ะ เหมือนค่าอาหารจะไม่เต็ม หรือเลือดไม่เต็มอะไรสักอย่างเนี่ยเขาบอกอะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวลองใหม่ครับ ได้แล้วครับ ก็วิธีการที่เราจะ <coughs> มาเปลี่ยนนะครับ สีผมอะน้องๆอย่าไปแตะตรงคำว่าผมนะ ให้น้องๆแตะไปที่สีผิวของตัวเท่านั้นพอนี่ ให้แตะไปที่สีผิวสีผิวสีผิวอะไรวะเนี่ยสีผิวนะครับน้องรักของพี่เท่านั้นเอง คือถ้าเราอยากให้สีผิว สีผิวตัวละครนะครับ เป็นสีมนุษย์ธรรมดาเราก็สามารถกดไปที่ตรงสีผิวเลยนะครับ ชอบสีไหนก็เลื่อนเอาเลยนะ ถ้าอยากให้เป็นสีผิวมนุษย์ธรรมดา หากน้องๆอยากให้ตัวละครเป็นผู้หญิงน้องก็ทำได้นะครับ ก็กดเปลี่ยนเพศตรงนี้เลย เท่านี้นะครับผมก็ไม่เปลี่ยน แต่อย่าไปโดนตรงเปลี่ยนสีผมเด็ดขาดเลยนะครับน้องรักของพี่ ถ้าน้องไปโดนตรงนั้นนะรับรองว่าเจ๊งครับน้องรักของพี่บอกเลยว่าเจ๊งแน่นี่นะครับสามารถเปลี่ยนดวงตาได้นะครับ จะเป็นดวงตาสีอะไร ก็แล้วแต่น้องๆชอบเลย สามารถเปลี่ยน โครงหน้าอะไรปกติ สามารถเปลี่ยนได้แบบทั่วไปนะครับหน้าอกก็สามารถเปลี่ยนได้ตามที่น้องๆชอบเลยนะครับ ชอบไซส์ไหนก็สามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับน้องรักกับพี่หากน้องๆนะครับ เลือกได้แล้วนะก็กด done ไปเลยนะโอเค 1 2 3 กดไปเลยชึบเท่านี้ตัวละครของเราก็กลายร่างเป็นตัวละครผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว ถ้าชอบตัวผู้ชายก็เปลี่ยนไปเป็นตัวผู้ชายได้เลยนะครับน้องรักกับพี่ เราจะเปลี่ยนในราคา200 amber นะครับโอ้โห สุดยอด เดี๋ยวพี่ขอใส่เสื้อผ้าก่อนมันโป๊เกิน นี่โอเคครับใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูหน้ากันหน่อยสินี่น้องผมสีชมพูเห็นปะนี่ตัวละครของเราก็กลายเป็นผู้หญิงผมสีชมพูดวงตาสีฟ้าบอกเลยว่าสวยมากๆเลย นี่แหละครับคือการทำบัคสีผมตัวละคร และบัคสีตัวละครนะครับน้องรักของพี่หากต้องการเป็นมนุษย์ที่มีผมสวยๆหรือว่าจะเป็นตัวผู้ชายมีผมเท่ๆก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับน้องรักของพี่เอาละจบแล้วนะครับกับการทำสีบัคตัวละคร ต่อไปก็เรามาเริ่มทำสีบัคให้กับแรปเตอร์ของเราดีกว่าครับน้องรักของพี่เอาเลยมาเตรียมแรปเตอร์ตัวผู้และตัวเมียแล้วเอาไปผสมพันธุ์กันดีกว่าครับท่านผู้ชม เอาละหลังจากที่เรารู้วิธีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวละครแล้ว คราวนี้เราก็มาเปลี่ยนแปลง แรปเตอร์ของเราให้กลายเป็นแรปเตอร์ที่มีสีสวยกันดีกว่าครับน้องรักของพี่ เดี๋ยวพี่เตรียมอุปกรณ์ก่อน ขั้นแรกเราจะต้อง craft อานของเจ้าแรปเตอร์ออกมาใช้ก่อนขั้นแรกเลย นี่ ขอ craft อานมาก่อน โอ้โห ของเต็มตัวไปหมด อะไรก็ไม่รู้ หอกเต็มตัวไปหมดเลย <laughs> หอกเยอะจัด ไม่มีอันไหนแรงเลยอะมีอันแรงๆสักอันไหมเนี่ย <laughs> หอกอย่างเยอะ บูปินนี่อย่างเพียบอุ้ย อันนี้แรงอะ372เลยเนี่ย อันนี้ damage แรง อุ้ยแต่อันนี้ดีกว่า โอ้ อันนี้แรงกว่าแต่ทนไม่ค่อยทน อันนี้แรงน้อยแต่ทนจัด อุ้ย อันนี้ก็ไม่ทน <laughs> เดี๋ยวค่อยยุ่ง โอเคครับ ปล่อยไว้ก่อน ก็เดี๋ยวเรามาพาแรปเตอร์ของเราไปผสมพันธุ์กันดีกว่าครับน้องรักของพี่ เอาละวันนี้เราจะต้องได้แรปเตอร์บัคสีชเวฟ อะจึบ อะจึบทำไงให้มันเข้าบ้านล่ะทีนี้ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว อาจจะต้องพังประตูทิ้งซะก่อน ถึงจะเอามันเข้าบ้านได้นะครับน้องรักของพี่ โอเค ตึ้งพังประตูเรียบร้อย พาเข้าบ้านครับ ในบ้านของเราก็จะมีแรปเตอร์เพศ เมียอยู่หนึ่งตัว เพศผู้1ตัว เพศเมียมี2เพศผู้มี1นะครับ เดี๋ยวพี่การจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวสืบพันธุ์นี่ตัวบัคสีนะ ให้ผสมกับตัวนี้ โอเค ชึบนี่เพราะเราจะเอาสีบัคเป็นหลัก ส่วนตัวนี้ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน โอเค ตัวนี้เอาไว้ก่อนครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างนอก โอเค สำหรับตัวนี้ จอดแป๊บ แล้วก็ทำประตู หลังจากนั้นก็ซื้อฟีโรโมนมาครับ เดี๋ยวพี่ขอใส่ประตูนู้นก่อน เดี๋ยวมันเดินออก ชึบ ใส่ประตูให้บานนี้ก่อน เอาล่ะเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันดีกว่า มาดูกันว่าลูกมันจะออกมาบักสีสวยขนาดไหน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือฟีโรโมน สีแดง อันนี้นั่นเอง ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน อันนี้แหละขาดไม่ได้เลยนะครับ ฟีโรโมนที่จะทำให้เรานะครับ สามารถ บักสีของสิ่งมีชีวิตออกมาได้นะครับ นี่จำเป็นสุดๆเลย ขาดฟีโรโมนไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีฟีโรโมนนะครับ โอกาสติดบักสีต้องบอกว่าน้อยสุดๆครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เอาละคราวนี้ก็เหมือนเดิมครับ รอให้ขีดจำกัดมันเด้งขึ้นมาถึง 80% เหมือนเดิม เราค่อย save นะครับ โอเค รอรอรอ แต่แรปเตอร์ข้อดีของมันคือไข่มันใช้เวลา cooldown ไม่นานนะครับ แล้วก็สามารถพาแรปเตอร์น่ะไปบู๊แบบในถ้ำได้ดีมากๆเลย ดังนั้นก็สมควรที่จะเอามาผสมพันธุ์ไว้นะครับสำหรับเจ้าแรปเตอร์เนาะ โอเค 79 75 80 โอเค ได้ 80% เราก็ save เลยนะครับ เหมือนเดิม อย่า save ผิดช่องเป็นอันพอนะครับ น้องรักของพี่ ชึบแบบนี้เลย เรากดเข้าเกมครับ คราวนี้ก็รอให้ไข่ฟักออกมาง่ายๆนิดเดียว แล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้ลูกสีบักออกมาหรือไม่ แต่ถ้าได้แบบหมาป่าจะดีมากนะ คือหมาป่าพี่ได้บักออกมาเร็วมาก เร็วมากจริงๆครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เร็วแบบสุดๆเลย เร็วแบบพี่นี่แบบยังงงเลยว่าแบบทำไมมันบักเร็วขนาดนี้ เรียบร้อยไข่ออกมาแล้วนะครับ ใช้เวลา1นาทีนะครับสำหรับไข่ใบแรก โอเค ก็เดี๋ยวรอนะ หวังว่าจะได้สีสวยๆมาอวดน้องๆก็แล้วกันนะ โอเค ก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับ น้องรักของพี่เดี๋ยวอนาคตพี่การจะต้องทำนี่เลย นี่เลย นี่เลย เจ้านกเทอราโนดอนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับได้บักปีกออกมาเป็น2สีแล้ว เพศเมียนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เพศผู้จะมีอยู่1ตัว นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอนาคตก็ต้องทำเหมือนกันนะ เดี๋ยวครับอ่านก่อน ครับอ่านของมันก่อน โอเค เราเลเวล พี่เลเวล40 กว่าแล้วถ้าจำไม่ผิด 49 สามารถ craft อานของมันได้แล้วนะครับ เพราะอานของมันสามารถ craft ได้ตอนเลเวล38 โอเค พี่จะเอามาทำไมวะเนี่ย เต็มตัวหนักเกิน โอเคครับ เข้าไปดูลูกของเราดีกว่าว่า ฟักหรือยัง 1 นาทีเท่านั้นนะครับ เอาละ นี่นะครับอีกนิดเดียว12วิก็จะฟักออกมาแล้วนะครับมาลุ้นกันว่าเราจะได้สีบัคหรือเปล่า เชดแชดแชบแชบแชด3 2 1แชะ ฮึบ ไม่บักนะครับใบแรกไม่บัก มาดูใบที่2ครับแป๊บเดียวน้องรักของพี่นี่ใบแรกไม่ฟักนะครับใบที่2จะฟักหรือเปล่าเอ้ยจะบักหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันถามว่าสีไหนที่พี่การอยากได้บอกตรงๆคือไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเป็นสีไหนขอแค่เป็นบัคสีออกมาเป็นสีแจมๆที่ไม่ใช่สีธรรมชาติแค่นี้พี่การก็พึงพอใจแล้วเพราะเป้าหมายหลักนะครับก็คือการทำบัคถามว่าทำบัคมันดียังไงดีต่อใจครับน้องรักของพี่ <laughs> มันดีต่อใจครับเพราะมันสวยไงมันดีต่อใจไงเพราะสีมันสวยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนี่เลยครับปัญหา <laughs> เดียวเลยคือมันสวยนะครับที่พี่การอยากได้นะครับอย่างอื่นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะขอแค่มันสวยก็พอใจแล้วนะครับท่านผู้ชมที่น่ารัก ส่วนนกนะครับสีที่อยากได้นะครับเอาจริงๆคืออยากได้สีแดงนะครับที่ปีกเป็นสีสว่างนะหรือว่าที่ตัวเป็นสีฟ้าก็ได้นะครับอันนี้ก็ ต้องลุ้นอีกนั่นแหละก็คือต้องลุ้นในรอบหน้านะครับน้องรักของพี่ <laughs> เดี๋ยวระหว่างรอไข่ฟักเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนว่าพี่มี quest อะไรบ้างนะครับ1 tame เจ้ากาลีมีมัดนะครับแล้วก็มีสังหารเจ้าแมงมุม หมีแรปเตอร์นะครับนี่คือ quest ที่เราจะต้องไปทำในอนาคตนะแล้วก็เก็บ artifact นะครับ แล้วก็มีทำชุดด้วยว้าว quest ของเราก็เหลือเยอะมากๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องทำกันอีกยาวเลยนะครับสำหรับ quest ที่เหลือไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อน ฟักยัง ยังฮะยังฮะเหลือ22วิเท่านั้นครับน้องๆที่น่ารัก22วิเท่านั้นเราก็จะสามารถลุ้นได้แล้วนะครับว่าไข่ออกมาจะฟักหรือไม่ฟัก รอสักครู่ รอสักครู่รอสักครู่8แล้วครับอีกนิดเดียว4 3 2 1แชะ อือฮืออันนี้สีมาเหมือนตัว เมียของเราเลยนะครับก็คือท้องสีแดง แต่ว่ายังไม่มีสีอื่นเพิ่มเติมโอเคพี่จะทำวิธีนี้ไปเรื่อยๆนะครับน้องรักของพี่มาดูกันว่าพี่การจะได้สีบัคออกมาเพิ่มเติมหรือไม่ครับหรือว่าจะได้สีอื่นตรงหน้าท้องอีกเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับผม เอาละครับตอนนี้พี่การก็รีนะครับฟักเจ้าลูกแรปเตอร์ของพี่การนะครับจนตอนนี้ก็เกือบจะได้ครบเป็นสายพันธุ์พิเศษแล้วนะครับตอนนี้ก็ไข่ออกมาแล้วนี่นะครับก็อยากจะให้น้องๆเห็นเลยนะนี่คือพี่การก็ฟักมาหลายรุ่นแล้วนะครับน้องรักของพี่นี่ตัวนี้จะเป็น แถบข้างลำตัวสีฟ้า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเหลืองแล้วก็มีหน้าท้องสีแดงนี่เลยครับน้องรักของพี่คือเจ้าแรปเตอร์นะครับสายพันธุ์พิเศษของพี่การเนาะก็พี่การเริ่มผสม2ตัวนั้นมานะครับก็คือเริ่มจาก2ตัวนี้หลังจากที่2ตัวนี้ผสมกันก็จะออกมาเป็น2ตัวนี้นะครับแล้วก็2ตัวนี้มาผสมกันนะครับก็จะออกมาเป็น ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอา 2 ตัวนี้ผสมกันอีกรอบ แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้ครับน้องรักของพี่ หลังจากนั้นพี่ก็เอา 2 ตัวนี้มาผสมกัน จนออกเป็นไข่ใบนี้นั่นเอง แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะติด 3 สีในตัวเดียว หรือไม่บอกเลยว่าทำมาหลายทอดนะครับ ก็ใช้ฟีโรโมนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะ เนื่องจากว่าการผสมไอ สิ่งพวกนี้นะครับ ก็ต้องใช้ดวงนะ ถามว่าพี่การนะครับทำมาถึงรุ่นนี้ใช้เวลากี่วันตรงๆเลยนะครับ 3 วันในชีวิตจริง โอ้โห กว่าจะติดสี bug ที่ถูกใจฮะ คือกว่าจะได้สีที่ถูกใจอ่ะมันใช้เวลานานครับน้องรักของพี่ เฮ้ย โอ้โห เกือบติด เห็นไหมเห็นไหม ติดมา 2 สีนะครับ น้องรักของพี่ นี่ ติดมา 2 สี ขาดสีหน้าท้องนะครับ นี่เกือบแล้วเกือบแล้ว ในที่สุดพี่ก็ได้แรปเตอร์ของพี่มาแล้วน้องรักของพี่ ว้าว นี่เลยนี่เลยนี่เลย เจ้าตัวเล็กตัวน้อยของพี่การในที่สุดเราก็ทำแรปเตอร์นะครับ สายพันธุ์พิเศษออกมาได้แล้ว บอกเลยว่าสีสวยกันเลยทีเดียวน้องรักของพี่ เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกครับ มาโชว์ตัวหน่อย โอ้กว่าจะได้ นี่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  damage ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ก็มาดู stat กันก่อนเลยนะครับน้องรักของพี่ status นะครับเลือดอยู่ที่ 4,500 stamina อยู่ที่ 1,700 น้ำหนักอยู่ที่ 372 damage อยู่ที่ 822 สีเหลืองฟ้าแดงเป็นไง ท้องสีแดงนะครับ ข้างลำตัวสีฟ้า แล้วก็มีขนสีเหลือง บอกเลยว่าสวยอ้าวหาย ไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยหายไปไหนอ๋อนี่ โอ้โหสีก็กลมกลืนเกิน โอ้โหปะโท คือแบบนี้นะครับ เราได้มาแล้วนะครับ ก็ให้น้องๆทำการ save ไปก่อนเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการผิดพลาดนะครับ นี่เป็นไง สวยไหม สวยเลยนะครับน้องรักพี่ นี่ บอกเลยนะครับ สวยเลย status โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ imp ให้กับเขาเพื่อเพิ่ม status กันดีกว่าครับ วิธีการเพิ่ม status แบบรวดเร็วก็ให้น้องๆนะครับ ซื้อลูกอมมาเพิ่มนะครับ น้องรักของพี่นี่ ซื้อลูกอมมาแบบนี้เลย แล้วก็วิธีการเพิ่มนะครับ แบบให้ประหยัดที่สุดนั่นก็คือการนะครับ save ก่อนนะครับ อย่างอันนี้เห็นปะหลังจากที่ให้เขากินลูกอมนะครับ เพื่อลดเวลาในการทำ imprint นะครับเขาก็จะให้เรากอดเขาหรือว่าสัมผัสเขานะครับ ให้น้อง save ก่อน เหตุผลที่ให้น้องๆ save นะครับ ย้ำอีกครั้งแล้วก็ย้ำอีกทีเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาดูเนาะ ก็จะได้ลดนะครับ อัตราการ อยากอาหารของเขาได้นะครับ ก็อย่างเช่น หลังจากที่เรากอดเขาแล้วนะครับ หรือว่าสัมผัสเขาแล้ว เขาอยากจะกิน kibble เราก็แค่รีใหม่นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องเสีย kibble ให้กับเขา จะเป็นการทำ imprint แบบง่ายแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะครับ น้องรักของพี่ แถมเราไม่ต้องเสียเงินซื้อ kibble ด้วย นี่เป็นไงของแท้ เอาละเดี๋ยวมาลองดู นี่เห็นปะครั้งที่1 32%เลย เลือดนี่เพิ่มมาเป็น 4,800 damage จาก 822 กลายเป็น 873 ว้าว ของแท้ มาดูครั้งที่ 2 ครับ กดให้กินลูกอมไปเลยปุ๊บ ต้องการกอดเหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิมครับ เสียเวลา save นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ดีกว่านะครับพี่ว่ายอมเสียเวลา save สักนิดหนึ่งนะครับก็ดีกว่าที่เราจะไป เสียเวลากับการหาของที่เขาอยากจะกินนะ save แป๊บเดียวเผื่อเขากิน kibble ก็ เราจะได้แบบรีได้ไงนี่คือข้อดีนะครับน้องรักคุณพี่แล้วลูกอมดียังไงดีตรงที่ว่าเวลาเขากินลูกอมนะครับเวลาที่จะต้อง cooldown นะครับมันจะหายไปเลยเนาะ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเขาอยากจะกิน kibble ของโดโด้นะครับถ้าพี่การขี้เกียจแบบว่าจะไปเอา kibble ให้กับเขาโอ้โห ทำอีกทีล่อมา damage 924เลยพี่การก็แค่รีออกนะครับน้องรักของพี่แบบนี้ นี่เพราะพี่การไม่อยากเสีย kibble ไง เทคนิคนี้นะครับจะช่วยให้เราทำ imprint ลูกไดโนเสาร์ได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะครับยอมเสียเวลานิดหนึ่งเพื่อสิ่งที่ดีนะครับน้องรักของพี่ <laughs> โอ้ EP นี้ผสมพันธุ์อย่างเดียวนะครับอาจจะไม่ได้ไปผจญภัยนะครับน้องรักของพี่เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกไดโนเสาร์ให้โตอีกนะฮะ <laughs> มาเลยนะครับนี่โอ้โห kibble ของไทรเซราทอปโอเคครับน้องๆเดี๋ยวไปการทำ imprint ครบ 100% เดี๋ยวมาดูกันว่า status นะครับจะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็โตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกเลยว่าเวลาโตมาแล้วนี่รูปร่างหน้าตานี่เฟี้ยวฟ้าวเลยดูดีกว่าตอนเล็กๆเยอะเลยนะครับน้องรักของพี่เอาละเดี๋ยวเราจะพาน้องนะครับออกไปล่านะครับสิ่งมีชีวิตรอบๆสักนิดหนึ่งนะแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวพี่ขอหาอานก่อนมันจะมีอานอยู่อันหนึ่งนะครับน้องๆที่ มันจะมี armor สูงนะอยู่กับใครวะ <laughs> อยู่กับใครวะพี่ซื้อมานะครับเป็นอานสีม่วงเดี๋ยวหาก่อน ว่าแต่อานอยู่กับใครครับเนี่ยอยู่กับตัวนี้เปล่า เอ้านี่การธรรมดาเอ๊ะ เฮ้ยพี่ว่าพี่มีอยู่นะ หรือมันหายไปแล้ววะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันครับน้องๆอยู่ใครวะ โอ้โอเฮ้ยไม่มี อาเจนหรือเปล่า อยู่ใครครับเนี่ยอานแรปเตอร์สีม่วงของพี่ เฮ้ยไม่มีเฉย สวยแหละน้องรักของพี่ อานพี่ โอ้โหไม่มีครับมีแต่อานธรรมดาโอเคอานธรรมดาก็เอา <laughs> ไม่มีฮะโอเคครับน้องๆก็ลองมาใส่เลยนี่เท่ไหมเฮ้ยพี่ว่าหล่ออยู่นะ เฮ้ยรูปร่างหน้าตาเอาเรื่องน้องรักของพี่เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาน้องไปหวดกับสิ่งมีชีวิตรอบๆดูนะมาดูกันว่าลูกแรปเตอร์ของพี่การจะตึงไหมแต่ตอนนี้คือพี่การตึงแน่ครับอากาศหนาวเกินโอเคเดี๋ยวขอใส่โล่ให้กับตัวเองด้วย โอเคใส่โล่ก่อนแล้วก็ ถุงมือ หาถุงมือให้ตัวละครใส่ก่อน ถุงมือนะครับน่าจะอยู่กับนี่ ถุงมือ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 อยู่ไหนถุงมือตัวละครมันหนาวเหลือเกิน <laughs> หนาวเกินต้องหาถุงมือใส่กัน นี่น้องถุงมือโอเคแล้วก็นี่กางเกงด้วยนี่ตอนนี้ตัวละครของพี่ก็มีความอึดถึกทนมากกว่าเดิมแล้วโอเคครับลองขึ้นไปขี่ดูว้าวใช้ได้น้อง damage นะครับตอนนี้อยู่ที่979น้ำหนักอยู่ที่580เลือดอยู่ที่ 5,900 กันเลยทีเดียวเลือดเยอะน้องรักกับพี่บริวของแท้เอาละเดี๋ยวดูนะครับว่าจะพาไปบวกกับสิ่งมีชีวิตรอบๆได้หรือไม่นะครับอุ้ยโอเคแน่ใจดิจะเพิ่มระดับแม่ มาถามอีกว่าแน่ใจไหมจะเพิ่มระดับโอเคมาถึงขั้นนี้แล้วเพิ่มอยู่แล้ว โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าหนาวเฉย เฮ้ย ยังหนาวอีกเหรอโอเคเดี๋ยวหวดกับแมงป่องก่อนเลย นี่แน่อุ้ย ตะคุบโดนใครวะน่ะตะคุบโดนแองกิโลอุ้ย damage ใช้ได้น้อง อุ้ย damage แรง เฮ้ย damage แรงครับน้องๆโอ้โหฝูงอันโลไหวปะวะน่ะ จะไปด้วยไหวไหมเนี่ยโอ้โห180ถ้าเราจะไปด้วยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมวะ ให้มันหวนก่อน เอาหวนกันไปก่อนเดี๋ยวไป last shot แล้วกันโอเคลุย จังหวะ นี้แหละ last shot ครับน้องๆล่วงกันเป็นแถวล่วงกันเป็นแถว เอาดิล่วงกันเป็นแถว มาดิ มา โอ้ยเมินเมินเหรอ เมินเหรอเมินดิเอาดิ บังอาจมาเมินพี่เหรอ โอ้โหโอ้อันโลอะไร450วะน่ะแมงปอง โอ้โหไอตัวนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย raptor พี่เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ450หรอนี่แน่นี่แน่ นี่แน่450เอาเรื่องอยู่นะครับน้องรักของพี่ หุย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  ตะคุบตะคุบแล้วกาดแง้มแง้ม เฮ้ย เอาอยู่น้องๆ มาดู up damage ขึ้นที่เท่าไหร่ 40% ว้าว สุดยอด เฮ้ยแจ๋ว ของแท้โอ้โหแถวนี้อารวาสเยอะจัด โอ้โหไม่อยากไปสู้กับมันนะเดี๋ยวตุย <laughs> หาตัวเล็กๆที่มันสูสีกันดีกว่าครับน้องๆไปสู้กับมันเดี๋ยวตุยโอ้โหบอกเลยว่าแรปเตอร์ของเราก็เอาเรื่องอยู่นะครับน้องๆโหดพี่บอกเลยว่าโหดแน่ของแท้กันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมโอ้โห หวานช่ำ มีตัวโอ้โห หมาป่าวะ ใครหอนนะ ใครเป็นจ่าฝูง ไอ้นี่ติดรอไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ติดรอไอ้นี่ก่อน สีกับอัลฟาแรปเตอร์ครับน้องๆ นี่เนี่ยพี่ช่วย นี่เนี่ย ไอ้บายกลับไปถึง ไอ้หมอนี่ เอาหอนหอนหอน นี่เนี่ยหอน หอน เป็นไงล่ะครับ คนหอน <laughs> นี่อย่างโหดเลยน้องๆ ของแท้ครับท่านผู้ชม โอ้โห ทั้งสวยทั้งเท่พี่บอกเลยของแท้น้องๆ เฮ้ย นี่แหละของจริง ไม่ได้อิงนิยาย โอ้โห สีสวยมากพี่บอกเลย คือที่พี่ชอบสุดๆก็คือสีนี่แหละน้องๆ ยอมแบบไม่มีคลิปลง 3 วัน เพื่อทำสีอ่ะ ทำได้ถามว่าภูมิใจไหมโคตรภูมิใจครับน้องๆ เพราะมันสวย นี่เน่ เอาเฮ้ย ไอ้หมอนี่ บังอาจ นี่แน่ <laughs> หัวร่วง นี่แหละคือสิ่งที่พี่ชอบนะครับ ก็คือนี่แหละ เสน่ห์ของมันก็คือสีนะครับ บอกเลยว่าสีสวย damage ดี แบบนี้ไม่ได้ทำง่าย แต่ทำได้นะครับ อันนี้คือแบบสำหรับสายฟรีเลยนะครับน้องรักของพี่บอกเลยนะครับ อันนี้คือเป็นสายฟรี 100% นะ เพราะพี่การก็ไม่ได้เติมเงินนะครับน้องรักของพี่ วิธีนี้ก็ทำแบบ bug ฟรีโดยใช้ฟีโรโมนนะครับน้องๆ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับ EP นี้พี่การก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับน้องรักของพี่บอกเลยว่าโหดจริง อะไรจริง สีก็สวยมากมากเลย <laughs> โอเค แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เอาแนวทางของพี่ไปทำได้นะจ๊ะ <laughs> โหด